Present หน่อยสิทีเด ทำอะไรกันอยู่ครับ วันนี้วันอะไรเฟิร์ส
ครับ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
วันที่อะไรครับ
วันที่อะไรวะ
12
เออ12 12
เดือนอะไรครับ
เดือน4ครับเดือน4เดือนสงกรานต์
ปีอะไรครับ
ปี 58นะ
ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย
เฟิร์สอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่วะ17 17
ถึงเหรอ
ถึง
ซีดีอายุเท่าไหร่ลูก
12ฮะไอ้11
เอ้ยจะ17พูดผิด
เบนล่ะ
15
หันมาหน่อยดิอ้วนกว่าเขาว่า
เอ้ย
ใครหล่อสุดบอกกันใครหล่อสุดใครหล่อสุดยกมือขึ้น อ้าวทีนี้หล่อสุดใครขี้เหร่สุดใครขี้เหร่สุดเอามือลง
อ่ะ
อ้าวเบนขี้เหร่สุด
ไม่
แล้วใครมีแฟนสวยสุดเอางี้ดีกว่าใครมีแฟนสวยสุด
พี่เบน
ฮะ ไม่ได้ดิแฟนไม่สวยแฟนไม่สวย
ฮะ แฟนเบนสวยสุด
ใช่
โอเค1 2 3ก็โดดนะ
กระโดดไง
โดดดิโดดท่าไหนก็ได้เอาเดี๋ยวทีนี้1 2 3